ผมเชื่อว่าเราน่าจะเป็น policy ที่เรียกว่า health for all ว่าอากาศที่ดีคือสุขภาพที่ดีนะครับและคำว่า health for all คือทุกคนต้องร่วมกัน รัฐเองก็ต้องมีบทบาทในการกำหนดบทบาทกำหนดกฎหมายที่ชัดเจน เอกชนและประชาชนก็ต้องร่วมมือกันในบทบาทตัวเองที่ดีที่สุดครับ เราคุยเรื่องนี้มานานแล้ว แต่การเปลี่ยนแปลงรูปธรรมเช่นมาตรฐานที่คนไทยควรจะต้องใช้เป็นอย่างไร ทุกภาคส่วนจะร่วมกันอย่างไร นโยบาย Health for All จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะเรามีลมหายใจเดียวกันครับ
ความจริงปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นมาปี 2 ปี แต่ว่าจริง ๆ มันเกิดขึ้นมาอย่างน้อยก็ 10-20 ปีละ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับความสนใจมากเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นการที่มีฟอรัมลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ช่วยให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามาคุยกัน ว่าเราจะช่วยกันยังไง ที่จะทำให้อากาศในบ้านเรามันสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเรามีลมหายใจเดียวกัน
ปัญหาที่เกิดขึ้นมาเรื้อรังเกือบ 20 ปีเนี่ยมันสะท้อนว่าประชาชนนะคะกำลังถูกลิดรอนสิทธิในการเข้าถึงอากาศดีๆ ที่จะหายใจกันเนาะเราต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาคส่วนของบริษัทอุตสาหกรรมที่สามารถแบบเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงได้เพื่อ ปกป้องสุขภาพของประชาชนด้วย อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐด้วยเนาะโดยที่แบบต้องเล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพของประชาชน มากกว่าผลประโยชน์ของอุตสาหกรรมอะค่ะ เพราะเรามีลมหายใจเดียวกัน
เราทุกคนเนี่ย มีอากาศ เป็นตัวเชื่อมโยงที่ มันไม่มีบารีหรือไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้น เมื่อเราใช้ อากาศร่วมกัน เราก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบร่วมกัน เพราะเรามีลมหายใจเดียวกันค่ะ
ครับครั้งนี้ก็แสดงความตื่นตัวนะฮะ ของภาคประชาสังคมและภาครัฐนะแต่ว่า ภาคชุมชนมาน้อยไปหน่อย แล้วก็ดีว่ามีเยาวชนเด็กๆมาร่วมกิจกรรมด้วย เพราะงั้นก็ เป็นการจุดประกายหรือเป็นการเริ่มต้น ที่เราจะ ให้คนเนี่ยตระหนักถึงปัญหาของ อากาศมลพิษทั้งหลายแหล่ฝุ่นที่เป็นปัญหา แล้ว เราหายใจเอาอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ เข้าไป มากๆเนี่ยมันก็จะได้ตื่นตัวกัน แล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหา เราก็หวังผลจาก วันนี้ครับงาน2วันนี้ว่า จะช่วยทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ย ตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็ลงมือทำในการทำให้อากาศสะอาดครับ แล้วเราจะได้หายใจอากาศบริสุทธิ์ครับ เพราะเรามีลมหายใจเดียวกัน